จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้องยังก้าวไป หัวใจเราร้อยรวมกัน ส่งใจให้อยู่เสมอ ห่วงเธอทุกวัน รักคือคำคำนี้ รักคือความอดทนทุกอย่าง ดูแลช่วยกัน
สำนักงานเลขานุการกรม กรมสุขภาพจิต
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่ชายทะเล
รักคือความอดทนทุกอย่าง
เมืองพัทยา โรงแรม การ์เด้นซีวิล
ดูแล
ได้รับเกียรติจากสำนักงานเลขานุการกรมสุขภาพจิตให้มาเป็นวิทยากรบรรยายให้กับ
ช่วยกัน รักคือความ
บุคลากรของสำนักงานเลขานุการกรมสุขภาพจิต
อดทน ทุกอย่าง
ในหัวข้องานได้ผล
ดูแลช่วยกัน
คนทำงานเป็นสุข เนื่องจากว่าบุคลากรของสำนักงานเลขานุการกรมสุขภาพจิตเป็นผู้ที่จะต้องดูแลผู้บริหารและหน่วยงานต่างๆภายในกรมสุขภาพจิต เพื่อที่จะทำให้คนไทยมีความสุขทางด้านจิตใจ ลุงแดงจึงได้มาพูดให้เขาได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่
ใจ
ในการทำงานของเขาแม้ว่าเขาอาจจะเป็นบุคลากร
ฉัน ทุกวันให้เธอ
ระดับเล็กๆบางคนอาจจะเป็นเพียงลูกจ้างบางคนเป็นพนักงานราชการ
ปลอดภั ย ชีวิต
แต่เขาเหล่านั้น
ต้องยัง ก้าวไป
กำลังทำงานที่ยิ่งใหญ่เพื่อชาติบ้านเมือง เพราะในขณะนี้กระทรวงสาธารณสุข
หัวใจ เราร้อยรวมกัน
รับผิดชอบ ให้คนไทยมีความสุขกายและสุขใจในเรื่องสุขภาพจิตนั้นคงไม่พ้นหน่วยงานของกรมสุขภาพจิต จึงเป็นเรื่องที่
ห่วงเธอทุกวัน
ลุงแดงต้องบอกให้เขาเห็นถึงความสำคัญลุงแดงนั้นเติบโตมาจากกรมสุขภาพจิต ในอดีตเคยเป็นพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช
รักคือ เธอและฉัน
ก่อนที่จะมาอยู่ที่โรงพยาบาลลำปางเมื่อ 19 ปีที่แล้ว
รักคือความผูกพัน
วันนี้จึงมีความภาคภูมิใจที่จะเล่าให้เขาได้รับรู้ว่า
ยิ่งใหญ่ จากใจของเรา
พวกเขายิ่งใหญ่อย่างไรการทำงานคือการปฏิบัติธรรม
เรา ไม่ทิ้งกัน
ได้บุญทุกวันลุงแดงก็ได้เล่าให้เขาได้รู้จักสะสมบุญ แล้วใช้บุญนี้ในการดูแลตัวเอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากสถานการณ์โควิด ที่พวกเขาเหล่านี้ต้องช่วยให้คนไทยมีขวัญและกำลังใจในการที่จะสู้ภัยโควิดด้วย ผลการอบรมในโครงการนี้เป็นอย่างไร เราไปฟังจาก ผู้ที่เข้าร่วมในหลักสูตรนี้กันนะครับ
ค่ะ เอ็นดูวิเลปนะนะคะ เป็นเลขานุการกรมสุขภาพจิตนะคะ ก็วันนี้ก็ได้มาอยู่กันที่โรงแรม Garden Sea View รีสอร์ทพัทยานะคะ ก็ได้พาทีมงานมาร่วมสัมมนานะคะใน2 วัน 1 คืนนะคะ สิ่งที่ ได้เห็นถึงพลังของการทำงานของ สำนักงานเลขานะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์ที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าทุกคนต้องมีสติคิดบวกนะคะ แล้วก็ไปต่อยอดต่อการทำงานให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข แต่ไปเสริมในเรื่องของการพัฒนางานให้มีคุณภาพมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ทุกคนยังได้ซาบซึ้งในเรื่องของการมารู้ในเรื่องของกรรม รู้ถึงวิธีการแก้กรรมที่จะนำพาทุกคนนะคะ มีความสุขจากตนเองครอบครัวนำไปสู่ความสุขของเพื่อนร่วมงานนะคะ ส่งผลให้กับการทำงานเป็นทีมนะคะ ทุกคนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้น้อยหรือเป็นผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้างานนะคะถือว่าทุกคนมีความสำคัญ มีฟันเฟืองนะคะ เป็นสายพานของล้อรถที่จะต่อเต็มเพื่อให้รถนั้นขับเคลื่อนไปได้ ส่งผลถึงการทำงานสำนักงานเลขาที่ไปสนับสนุนงานของกรมนะคะทำให้กรมสุขภาพจิตที่ดูแลประชาชนในเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพกาย ควบคู่ไปกับกรมต่างๆนะคะ ก็ทำให้ทุกคนเนี่ย ถือว่ามีบทบาทสำคัญยิ่งต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะ
ครับชื่อณัฐกรประสาทศรีนะครับสำนักงานเลขานุการกรมคุณภาพจิตมาสัมมนาในครั้งนี้นะครับสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าการสอนให้เราได้คิดบวกสิ่งที่สำคัญที่สุดในเบื้องท้ายคือการให้อภัยถ้าเรามีการให้อภัยซึ่งกันและกัน ผมคิดว่าตรงนี้ความขัดแย้งในองค์กรจะไม่เกิดขึ้นความรักความสามัคคี จะเกิดขึ้น การให้อภัยไม่แค่อาจารย์ที่จะสอนในเรื่องของการให้อภัยทั้งแก่ตนเองทั้งแก่เพื่อนร่วมงานหรือผู้อื่นแต่เป็นการให้อภัย กับทุกๆสิ่งที่เราได้ทำไปไม่ว่าจะผ่านมาที่เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะส่งผลต่อไปในอนาคตคือว่าทุกคนที่อยู่ในสังคมประเทศไทยนะครับไม่ว่ากรมภาพจิตหรือที่ไหนก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเราให้อภัยต่อกัน ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันมีการพูดคุยกันปัญหาความขัดแย้งต่างๆในประเทศไทยก็จะไม่เกิดขึ้นประเทศไทยเป็น รวมศูนย์รวมของศาสนาทุกศาสนาเพราะฉะนั้นเราไม่มีความขัดแย้งซึ่งกันและกันก็จะส่งผลให้สุขภาพจิตของคนไทยและประเทศชาติมีความยั่งยืนมั่นคงต่อไปมีความรักความสามัคคีต่อกันขอบคุณวิทยากรขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสัมมนาครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมชลัด ราชรักษานะครับหัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการสำนักงานเลขานุการกรมนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจประทับใจมากนะครับในการที่มาร่วมโครงการณวันนี้นะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้มีมากมายนะครับตั้งแต่การทำงานการอยู่ร่วมกันของทีมงาน ระบบกรรมความคิดนะครับ ในการที่เราจะอยู่รวมกันอย่างไรให้มีความสุข แล้วก็ขับเคลื่อนองค์กรไปยังไง และในส่วนของในสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับ มันก็เป็นบทเรียนที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ในงานได้นะครับ ท่านวิทยากรก็ได้มีการต่อยอดและมีการชี้ประเด็นต่างๆ ให้เราได้คิด ได้ทำร่วมกันอย่างมากมายนะครับ ก็คาดว่าเราจะได้นำประสบการณ์ในครั้งนี้ไปปรับใช้ในการทำงานของเราทั้งสำนักงานเลขานุการกรมต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายศักดา ม่วงมีผลนะครับ นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการนะครับ สำนักงานเลขานุการกรมคุณภาพจิตนะครับ การมาอบรมในครั้งนี้ 2 วันนี้เราได้ความรู้มากมายนะครับ ในการกระบวนการคิดต่างๆ ในการทำงานนะครับในกระบวนการการจัดการปัญหาที่อาจารย์ได้มอบให้พวกเรานะครับ เอาไปปรับใช้ในกลยุทธ์ในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งคือการรู้บุญบาปคุณโทษนะครับ แล้วก็ความกตัญญูของพ่อแม่ที่อาจารย์มอบให้พวกเรา ถึงแก่นจริง ๆ ครับทำให้ เรา นึกถึง สภาพณตอนนั้นของคุณพ่อคุณแม่ที่มีความคิด ในการเลี้ยงดูเราใน ขณะนั้นนะครับอาจารย์สิ่งที่อาจารย์ให้มาถือว่ามีประโยชน์ครับพวกผมและทีมงานสำนักงานเลขานุการกรมครับขอบคุณครับ
ครับและนี่ก็คือความสุขที่ลุงแดงได้มอบให้แก่พวกเขา และลุงแดงก็มีความสุข ลุงแดงก็เชื่อว่าเขาเหล่านี้ก็จะมีความสุขแล้วนำความสุขนี้ไปช่วยเหลือสนับสนุนงานของผู้บริหารกรมสุขภาพจิต เพื่อทำให้คนไทยมีความสุขทางด้านจิตใจกันต่อไป โปรดติดตามการทำงานของน้องๆ และทีมงานสำนักงานเลขานุการกรมสุขภาพจิตกันต่อไปนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
เรา จะไม่ทิ้งกันนะครับ